หลายคนนะคะ จะมีความคิดแตกต่างกันออกไปนะคะ หลายคนบอกว่าถ้ามาเดินสายฝอแล้วยังมารักนวลสงวนตัว เอ่อเจอปุ๊บมีอะไรกันปั๊บแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องนะคะ หลายคนก็บอกว่า เอ้ย การที่จะเดินสายฝอยังจะมารักนวลสงวนตัวแบบเนี้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะได้ผัวฝรั่งนะคะ การที่จะได้ผัวฝรั่งมันต้องกล้า ถ้ามาอูมัวเขินอายเมื่อไหร่มันจะได้สักที ในเมื่อคุณต้องการที่อยากได้ผัวฝรั่งนะคะ แล้วก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือคุณคิดว่าฝรั่งคือทางรอดนะคะ มันก็ต้องยอมนะคะเพราะเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมฝรั่ง แต่จริง ๆ แล้วนะเหตุผลจริง ๆ แล้วในเมื่อคุณไปเดทกับเขานะคะ การที่ถ้าเราไม่ยอมมีอะไรกับเขา เขาไม่บังคับเรานะคะ ไม่บังคับเรา แล้วถ้าเราไม่ยอมแล้วเขาจะทิ้งเราไหม มันก็ขึ้นอยู่กับว่าความสัมพันธ์เรากับเขา ก่อนที่จะมาเจอกันมันเป็นแบบไหน ถ้าคุณเจอคนที่จริงจังจริงใจกับคุณ การที่ไม่มีเซ็กส์กันเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติ ยังไงเขาก็ จะรักและดูแลคุณนะคะ ไอ้บางคน การที่ เจอกันปุ๊บมีอะไรกันปั๊บ แล้วคิดว่าเขาจะเอาเราไม่ใช่นะคะ แล้วผู้หญิงบางคนนะคะ พอมีอะไรกับฝรั่งแล้วจะมักจะปล่อยให้ตัวเองท้อง เพราะคิดว่าพอท้องปุ๊บฝรั่งจะมารับผิดชอบนะคะ ผู้ชายนะคะ ไม่ว่าจะชาติไหนนะคะ ถ้าเขาไม่พร้อมและไม่จริงจัง ไม่อยากจะจริงจังหรือร่วมหัวจมท้ายกับเรา ถ้าปล่อยให้ท้อง เขาก็เปิดดากหนีได้เหมือนเหมือนกันนะคะ ดังนั้นแล้วการที่เราจะ ยอมมีอะไรกับ ฝรั่งไวหรือช้านะคะ มันขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีใครมา บังคับเราได้ ไม่ว่าจะกูรูสายไหนก็ตามนะคะ กี่ล้านกูรูแนะนำว่าจะต้องเจอปุ๊บมีอะไรปั๊บนะคะ หรือว่าแล้วแต่อารมณ์จะพาไปสถานการณ์จะพาไป เขาแนะนำได้นะคะ คือเขาแค่มาแนะนำ แต่เราไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องทำตามเขานะคะ มันขึ้นอยู่กับตัวเราขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเรานะคะ อย่างป้าแก้วนะคะ ถ้าไม่ถูกใจนะคะป้าแก้วก็ก็ก็ไม่เอานะคะ เนี่ยคนเนี้ย นะคะ ป้าแก้วจัดการในคืนแรกเลย เพราะว่าเห็นครั้งแรกหล่อมากขาวจั๊วน่ารัก เอาเงินยัดใส่กระเป๋าเราทุกอย่างนะคะ เอกสงเอกสารของตัวเอง ยัดใส่ในกระเป๋าป้าแก้วเลย จะปล่อยได้ยังไงผู้ชายซื่อๆแบบนี้นะคะ ถ้าปล่อยไปก็เสร็จโจรนะคะ เสร็จเราดีกว่านะ มันก็แล้วแต่ความคิดของใครนะคะ ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะ ความคิดแล้วแต่นะคะ สะดวกใครสะดวกมันนะคะ